เปิดน้ำมองไฟเห็นไหมฮะตะลึง นะเราจะเลี้ยงมันก่อนนะฮะให้น้ำเนี่ยทำให้ถังนั้นเย็นตัวลงก่อน เข้าไปพร้อมๆกันครับ ช้าๆ เห็นไหมครับ เมื่อมาน้ำนั้นสามารถบล็อกไฟได้ทั้งหมดและเปลี่ยนทิศทางการที่มันจะพุ่งมาหาเราปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถเอื้อมมือไปปิดได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องผลักดันเปลวไฟให้เห็นวาล์วให้ได้ก่อน นะครับผลักเปลวไฟให้เห็นวาล์วให้ได้ถึงจะเข้าเอื้อมมือเข้าไปปิดไม่ใช่ ทะลุม่านน้ำแล้วไปปิดวาล์วนั้นไม่ได้นะครับ